ไปไหนไปเพื่อนนี่ไปท่าเรือดีกว่าเพื่อน
จัดเลยเพื่อน ลองดิ
ไปท่าเรือท่าเรือ
ไปไหนก็ไปเพื่อน
ไป
ของหน้าเยอะว่ะ
ใช่เลยเพื่อน
มัน
ได้จ้ะของดีของดี สบายสบาย
มีคนตามกูมามาไกลเฮ้ยมาว่ะมีคนมาว่ะฟู
เฮ้ยมีคนมาว่ะเพื่อนชิบหายแล้ว
ลอย ลอยมาอย่างไกลเลย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูไม่มีปืนฟู
กูก็ไม่มีเพื่อน ชิบหายแล้ว
มา
มันวิ่งผ่านกูไปนี่ไงลูกซองตอด มา นี่ไงนี่ไง ล้มหนึ่งเพื่อนล้มหนึ่ง มันมีตัวไปหาจ่ายด้วยเห็นรอยเท้าไหม
ไม่มีเห็นเลยแบบ
โอเค
เฮ้ยว่ายน้ำไอ้เหี้ยมึงมาต่อยกูกับในน้ำอ่ะกูมายิงมันดิ โอ้ มึงว่ายน้ำกับจ่าอยู่เนี่ย
เออเพื่อน ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เออเพื่อน <laughs> อย่าโหลดลงมานะตายนะ
เฮ้ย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  ไหนเพื่อน
ยิงมันดิว่ายกับจ่าอยู่เนี่ย
โอ้โห โอ้โห
คนนะคนนะไม่ใช่
เอออ่ะ
เออ ฟูหาทางขึ้นให้จ่าไง อ๋อขึ้นได้แล้ว
ไม่ได้เลยเพื่อน เหี้ย
บ้าเอ้ย
แล้วจะกระโดดลงไปกับมันทำไมวะเพื่อน
มันโดดพาโดดลงไปจ่าวิ่งตาม
เดี๋ยวเราฟาร์มบนเรือ
ฟูมันโดดมาลงมาอีกแล้วฟู
อุ้ยเฮ้ย ใช่ใช่ใช่ตรงนี้บอกเพื่อน เข้าหัวเข้าหัว สบายสบายปล่อยมันเดินเล่นบ้างเพื่อนสงสาร
ได้ได้ได้
เออจัดเลยเพื่อน
เฮ้ยไอ้ฟูคนฟู
เออ
เออ
ยิงเพื่อนกูเหรอฮะเฮ้ยมีนี่ด้วยเพื่อนรถรถไป ไปเพื่อนเฮ้ยเพื่อน
นี่คน
มี ไอ้เหี้ยแล้วกูต่อย แล้วกูต่อยไงแล้วกูต่อยไงแล้วกูต่อยไงแล้วกูต่อยแล้วกูต่อย
เอาดิเอาดิต่อยต่อยมันดิ
ต่อยไงเพื่อน เออ
ต่อยมันให้ล้มดิไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วฟู
เออ
กูจะแตกไอ้เหี้ยมันยิงรถกู <laughs> กู ก็ต่อยมันอยู่นั่นแหละ
ต่อยเพื่อนเรามาสายต่อยมา ไปเพื่อน
ไปเลย
อุ้ยเพื่อน
ไป
บนบนบน
เอ๊ะ
โอ้โหมีลูกด้วย เออ
เอาเลยเพื่อน พอกูจะไปมันก็วิ่งมาเนาะ
เฮ้ยไอ้จ่า
เฮ้ย
เหมือนจะมีคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดำเนินการ โอ้โหอุ้ย หลังมาเพื่อน
หลังฟูหลังหลัง เกาะม่วงด้วย
นี่ยืนสเปรย์แบบนิ่งๆเออ
เกาะม่วงเกาะม่วง
เพื่อน ของม่วงของม่วงของม่วง ดูวันนี้มีอ่ะเดี๋ยวซ่อมก่อนเพื่อนแป๊บนึง กดตัวอะไรไปเนี่ย
จัดไป
กดตัวเฮียอย่าหันดิเพื่อนอย่าหัน ซ่อมท้าย เฮีย ซ่อมท้ายก่อน
กูว่า ทำไมภูมิเดินวนรถรถวะ
ซ่อมซ่อมซ่อม เออพัดลมจะได้แรงๆเพื่อน
เออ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 
อุ้ย กูเพิ่งซ่อมเมื่อกี้นี้ อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะ เอาเจอละ
เฮ้ยชิบหายเอ้ย
เหี้ย
เพิ่งซ่อม
ไปซ่อมใหม่ซ่อมใหม่
เฮ้ย
เอ้ย
มันมาแล้วเพื่อน
อันไหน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  กูรอสอยเลย
โอ้กอดส้มไอ้ยกอดม่วงว่ะเพื่อนเออเออเออสวย โอ้ของอย่างดี แจ่ม
เออ
อย่าง
ยิงไม่เป็นว่ะยิงไม่โดนเลย อาร์พี
อุ้ย
จี เนี่ย
ไอ้จ่า จ่าเออสวย
สวย
กระสุนหมดอย่างไวเลยปืนเหี้ยนี่
<laughs>
จริงๆนะกระสุนแบบหมดเร็วมากเลยยังไม่ยิงไม่ตายเลย จะได้
จูปิเตอร์ไปเลยฟู
จะได้แม็กพวกสีส้มมีไหมเพื่อนแม็ก
แม็กมีสกีเขียววะเพื่อน
เออว่ะ
ปะ
เออ ไอ้ดอกกำลังจะหลดเพื่อน
เอ้ยมีคนมา
โอ้โหเกาะแน่น
สวย
เกาะแน่นแน่น เออ
สวย
ได้ได้ได้ถึงอยู่
เฮ้ยมีว่ะมีมีโดดดองดองอยู่น่ะฟู ฟู ฟู
โดนเพื่อนเจ็บเจ็บ บนหลังคา
บนหลังคานะ
ใช่ หลังคานี้มีเธอ
เดี๋ยวมันก็วิ่งลง
ใช่เพื่อน
เอามา
ได้อะไร อาร์พี
เอามา
จีป่ะ
เอาจีเพื่อนสอยแม่งเลย
<laughs> โอ้มัน ตรงนี้เพื่อน อ้าวกูมาร์คผิด โดนโดนตรงนี้เพื่อนตรงนี้
เพื่อนอ๋อ
ได้ได้ ตัวหนึ่งนะไอ้นี้เป็นตัวแทง
จะรอเรา
เอาแตกเพื่อนมันโดนไอ้ตี้ในบ้านยิงแน่เลยใช่
จริงเนี่ย เอา
อุ้ยไม่ใช่แล้วเพื่อนแถวนี้แน่เลยว่ะ เฮ้ยมีมีคนวิ่งขึ้นไปมันจะไปดูศพไอ้ทหารหลวง
โอเคเพื่อน
หัวส้มซะด้วย มันวิ่งกลับลงมาแล้วเพื่อน
โอเคเพื่อนเอ้ยข้างบนฟูข้างบน
อ๋อ โดนหนึ่งเม็ดเพื่อนสองตัวข้างบนสองตัว
ฟู ใช่ใช่ใช่
โดนไปอีกหนึ่งเม็ดเพื่อน โดนไปอีกหนึ่งตอน มันลงมาแล้วเพื่อน
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้ย
เจ็บเจ็บอุ้ยเลือดมันเหลือปิ่มเดียวแต่ก่อนมันเต็มว่ะสเปรย์ไปก่อน ยังไงมันก็ต้องเข้าวงมากูดักเลยนะ
ฟูฟูฟูรอเลยพอรอเลย
อุ้ย เฮ้ยไม่ใช่แล้วจ่าไอ้เหี้ยตรงนี้ก็มีเพื่อน ชิบหายแล้ว อุ้ยอุ้ย จ่ามันจะฆ่ากู
ไปกอดแดงจ่าโต้ให้อยู่ฟู
สวยจ่า ขอแป๊บหนึ่ง
มันขึ้นไปหาฟูหมดเลย
ได้เพื่อนได้
เฮ้ยไอ้เหี้ย ฟูระวังฟู
โอ้โหโอ้โหเชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหมึงอะไรวะเนี่ย สวยจ้า
โตให้แล้วโตให้แล้วฟู
ล้มแล้วเพื่อนล้มแล้ว อุ้ยฟูล้มแล้วเพื่อน มันมาไวจะไวพวกเคียนี่โอ้ย หัวเน้นๆโอ้ยโอ้ยหัวโอ้ยแปดสิบ โอ้ย โอ้
โอ้โหแม่นซะด้วยเหี้ย
ดูไหม เฮ้ยมันซ้ำศพจ่าว่ะยอมไม่ได้เพื่อน โอ้โหดูแม่งดิ
เหี้ยเกินไอ้เหี้ยไอ้สองคนนี่ไง